สวัสดีครับ ช่องเหน่งวัดโบสถ์นะครับ วันนี้ มาชมวัตถุมงคลของวัดโบสถ์กันต่อนะครับ วันนี้อยู่ในเรื่องของพระปิดตานะครับ พระปิดตาของวัดโบสถ์มี หลายพิมพ์นะครับ วันนี้นำให้ชมมา นำมาให้ชมกันสามองค์นะครับ อันนี้องค์แรกก่อนจะเป็น พระปิดตา พิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับ ขาโต๊ะ อ่าด้านหลังมีจานนะครับ จานชาลิติ เนี่ยครับ ดู พิมพ์ทรงรอบๆนะครับ ดูงานนะครับ งาน ขอบคมกริบเลยครับ ตัดคมกริบงานเรียบร้อยมาก เนี่ยครับ องค์นี้ติดคมชัดมากครับ มือนิ้ว หู ลึกเลยครับ พื้นเป็นลาย เป็นลายตะแกรงด้วยนะครับ นี่พื้นเป็นลายตะแกรงด้วย องค์นี้ มีลักติดอยู่ โอ้ย เป็นเม็ดเลยครับ เม็ดลัก นี่ก็อีกเม็ดหนึ่งครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้โห องค์นี้สะดือใหญ่ครับ แขนล่ำบึกเลย พระสังกัจจายนี่จะต้อง ล่ำๆครับ ใหญ่ๆบึกๆถึงจะสวยครับ อันนี้มีกำไลขา นี่ครับ สวยสดงดงามมากพิมพ์นี้ เพราะว่าพระล่ำบึกเลย พระล่ำบึกเลย อ่ะมาดูด้านหลังดีกว่าครับ ดูรอยจานกันณชาลิติ เนี่ยลายมือพระปลัดผัน ธัมมสโรนะครับ นี่มีลักอยู่อีกเม็ดหนึ่งข้างหลัง ดูครับจาน จานคมๆครับ นี่ครับลายมือ ดูลายมือกันนะครับ ดูลายมือกันนะครับจำลายมือกันไว้นะครับ ลายมือเป็นเอกลักษณ์ครับ เผื่อไปเจอในพิมพ์อื่นๆนะครับ ก็จะจำกันได้เลยครับว่า ลายมือแบบนี้ เป็นลายมือพระปลัดผันนะครับ เนี่ยครับสวยงามมากครับ พิมพ์นี้ ก็จะมีด้วยกันหลายเนื้อนะครับ จะเป็นเนื้อสีดำก็มีเนื้อสีเปลือกมังคุดก็มี อันนี้เป็น สีขาวนวลๆนะครับ ขนาด ไม่ใหญ่นะครับกำลังดีนะครับเลี่ยมแฝนกำลังสวย อ่าต่อไป อันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของวัดโบสถ์อีกพิมพ์หนึ่ง เรียกว่าพิมพ์หกเหลี่ยมนะครับหกเหลี่ยม มีขอบตัดหกเหลี่ยมข้างหลังพุทโธครับ นะครับจะเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร ไม่เหมือนใครนะครับเนี่ยครับก็ มีลายตะแกรงเหมือนกันเลยนะครับพื้นเป็นลายตะแกรงเหมือนกัน นะครับซึ่งจะไม่เหมือนกับทางวัดทางชลบุรีนะครับ ตะแกรงคนละอย่างกัน อันนี้ตะแกรงนี่มาจากบล็อกนะครับตะแกรงชลบุรีนี่มาจากการตากนะครับก็คนละแบบ อันนี้จะพิมพ์เป็นพิมพ์หนานะครับเป็นขอบตัดหกเหลี่ยม ดูนะครับ เป็นพิมพ์หนา อ่ามาชมพระกันนะครับ นะครับมวลสาร เพียบเลยครับมวลสารบอกไม่ถูกเลยเยอะแยะไปหมด เนี่ยเด่นๆก็คือรักรักเป็นเม็ดๆเลย นะครับพระล่ำบึกเหมือนกันเหมือนกับองค์ที่แล้วเลยครับมีกำไลขา สะดือใหญ่ นะครับ เป็นพระปิดตา องค์ล่ำล่ำนะครับแต่ขนาดก็ไม่ได้ใหญ่ นะครับหกเหลี่ยมนี้ขนาดเล็กกว่านะครับเล็กกว่าสี่เหลี่ยม ขนาดกำลังสวยเลยครับหกเหลี่ยม เนี่ยครับปัจจุบันนี้ก็ ผมเจอน้อยนะครับเจอไม่มากครับ อ่าจะเป็นพิมพ์หกเหลี่ยมนะว่า ก็ยังมีขัดสมาธิเพชรก็มีนะครับพิมพ์คล้ายๆกัน ด้านหลังเหมือนกันนะครับหลังเป็นบล็อกเดียวกันก็คือเป็นพุทโธมีลายตะแกรงนะครับ แต่ด้านหน้าอาจจะมีความต่างกันนิดนึง เนี่ยครับดูง่ายๆอย่างเงี้ยครับ ผมก็ยังไม่เจอแท้ๆที่มีรักมีทองนะครับขนาดเจอแบบนี้ยัง ยังเจอน้อยอยู่นะครับ ไม่ค่อยได้เจอครับ เราไม่รู้ว่าไปอยู่ไหนหมดหรือว่าจำนวนการสร้างไม่มากก็ไม่รู้ครับ แต่ว่าผมเจอน้อยมากครับพิมพ์นี้ อันนี้เป็นพิมพ์เอกลักษณ์ของวัดโบสถ์พิมพ์หนึ่งเลยครับ ซึ่งเล่นง่ายเลยครับเล่นง่ายไม่ซ้ำไม่ซ้ำใครเลย แค่จะไปคล้ายๆทางวัดป่าชลบุรีแต่มันไม่เหมือนนะครับไม่เหมือนกันเลย คนละเรื่องเลยทั้งด้านเนื้อทั้งด้านอะไรอย่างเงี้ยแค่มันเป็นพิมพ์หกเหลี่ยมเหมือนกันเฉยๆเอง เนี่ยครับ สวยสดงดงามมากพิมพ์นี้ อ่า ต่อไป อันนี้จะเป็น รอยองค์ สังกัจจายครับ สังกัจจายแบบรอยองค์ นี่จะเป็นพิมพ์ประกบนะครับ เป็นบล็อกประกบหน้าหลัง นี่ครับ สันยังปิ้นอยู่เลยครับ องค์ไหนที่ใช้มาเยอะๆ ผ่านมือบ่อยๆเนี่ย เนี่ยสันมันก็จะลอยแหว่งไป ยิ่งจับบ่อยๆ ตรงนี้ยิ่งเลี่ยมเลยครับ ขอบสันเนี่ย นี่นะครับ ก็ตามสภาพตามอายุนะครับ การเก็บรักษา แต่องค์นี้ พิมพ์นี้ แกะบล็อกได้ คมครับ หน้าคมมาก หน้าติดชัดมาก เป็นองค์เล็กนะครับ แต่ว่า ชัด เนี่ยครับ ติดชัดมาก เนื้อก็ เก่าดีครับ ก็อยู่ในยุคในราวๆระหว่างปี หนึ่งสองถึงหนึ่งเจ็ดเนี่ยนะครับ ในยุคเนี้ยครับ เนื้อ เนื้อโซนเนี่ยครับ นี่ครับ มวลสาร เยอะอยู่นะครับ พอดีวันนี้มือ มือ มือไม่ค่อยนิ่งนะครับ เนี่ยครับ มวลสาร เม็ดขาวๆเนี่ยครับ เม็ดละเอียดเล็กๆเล็กๆเนี่ย นะครับ ถ้าดูคลิปผมมาตั้งแต่เรื่อยๆนะครับ ก็จะเห็นว่า มวลสารของวัดโบสถ์เนี่ยจะคล้ายๆกันหมดนะครับ จะคล้ายๆกันหมด ไม่ว่าจะอยู่ในรุ่นไหนพิมพ์ไหน ก็จะมองเห็นคล้ายๆกันเลย กรรมวิธีเดียวกันนะครับ เพราะว่าผู้สร้างก็คือพระปลัดผัน ธัมมสโร แห่งวัดโบสถ์ อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีนะครับ มาชมกันชัดๆนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็น พิมพ์สังกัจจายนะครับ องค์นี้ไม่มีกิ่งครับ บางองค์ก็มีกิ่งด้วยนะครับ บางองค์ก็มีกิ่ง อ่าเป็นพิมพ์ลอยองค์นะครับ พิมพ์พิมพ์ปั้นลอยองค์ วันนี้ นำมาให้ชมกันสามองค์นะครับ ก็ทยอยทยอย นำมาให้ชมกันเรื่อยๆครับ ก็ พระแท้ก็ไม่ได้หากันง่ายๆนะครับ ปัจจุบัน ถึงราคาจะไม่สูงแต่ก็หาแท้ยากอยู่ครับ เพราะว่า จำนวนการสร้างไม่ได้มากมายนะครับ ไม่ได้เป็นพันเป็นหมื่นเหมือนวัดอื่นๆเขา จำนวนการสร้างแค่หลักร้อยหลักสิบเองครับ แต่ว่าพิมพ์ค่อนข้างจะมากมายสักหน่อย นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจ วัตถุมงคลของวัดโบสถ์ไม่ว่าจะเป็น เหรียญนะครับหลวงพ่อเหรียญหลวงพ่อโตปีศูนย์เจ็ดปีหนึ่งสอง นะครับพระกิ่งกิ่งเล็กกิ่งใหญ่ปีศูนย์เจ็ดปีหนึ่งสองไม่ว่าจะเป็นพระสมเด็จ นะครับเป็นว่าจะเป็นพระปิดตาหรือว่าจะเป็นพิมพ์พระพุทธต่างๆนะครับมีให้ชม มากมายเลยนะครับยังไงก็ฝาก ติดตาม เหน่งวัดโบสถ์นะครับกันต่อไปผมก็จะ เน้นเฟ้นหานะครับวัตถุมงคลของวัดโบสถ์ ที่เป็นพระแท้ที่ดูง่ายๆนะครับนำมาให้ชมกัน อะไรที่ดูยากๆเราก็จะไม่เอามาลงนะครับ สำหรับคนที่มือใหม่ก็ศึกษาตามไปได้เลย นะครับก็จะเป็นเลยก็จะรู้เลยนะครับ เนี่ยครับ ก็จะมีเอกลักษณ์แต่ละองค์นะครับเนี่ยครับหกเหลี่ยมหลังตะแกรงยานพุทโธ อันนี้จานนาชาลิตินี้รอยองค์ดูง่ายๆครับอย่างนี้ ยังไง ไปเจอ ที่มันไม่ใช่มันก็จะจบที่ ที่ส่วนต่างๆของพระนะครับที่มีให้เห็นกันอยู่ ยังไงก็ฝาก ติดตามและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยครับวันนี้สวัสดีครับ